ระวังคนแปลกน่ะโอ้พร้อมแล้วผมต้องไปเข้าห้องน้ำโอ้อยู่นั่นไงรอนี่จกว่าเรากลับมานะโอเคโอเคเฮ้หนูน้อยอยากกินอมยิ้มไหมว้าวแต่รับไปฉันให้เธอโอเค ในร้านขนมของฉันมีอีกเยอะเลยมากับฉันสิแต่หนูต้องรอพ่อและน้องชายก่อนค่ะร้านอยู่ไม่ไกลหรอกใช้เวลาแป๊บเดียวโอเคงั้นไปซื้อขนมให้พวกเขาอาพี่หายไปไหนอะลูกสาวฉันหึงไงผมแนมเพลาบาดอ ตำรวจเรารอจอลูกสาวผมหายไปช่วยผมด้วยไม่ต้องห่วงเราจะรีบไปตอนผมพาลูกชายไปเข้าห้องน้ำลูกสาวก็หายไปแยกกันค้นหาน้ำซับนี่กระดาษขาขนมอ๋ออ๋อืม นี่คือร้อยเท้าของพี่สาวลาเธอไปทางนั uh ้น huh. ด <tomato S 2> ูเหมือนจะมีคนหลอกล่อเธอด้วยขนมนะไปดูกันเด็วว้าวว้าวลูกอมพวกนี้ดูนะอร่อยข้างในมีลูกอมอร่อยกว่าอยู่นะจริงเหรอสุดยอดอ๋ออ๋อ ที่นี่มืดมากน่ากลัวจังอ,ลลอ,อ๋อโหรเธอหนีไม่ได้แล้วคุณเป็นคนไม่ดีฮะ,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 ะยินดีต้อนกับตำรวจเหรอ,อเย็ยบๆนะว้าวดูลูกปลาพวกนี้สิ อยากรับรัขนมแบบไหนดีเรามีลูกอมผลไม้ลูกอมนมช,ช็อกโกแลตอมยิ้มบพฟเร์รอและลูกอมที่เปลี่ยนสีเลิของคุณโทษทีเรามาตามหาพี่สาวลาอ๋อโอ้ฉันไม่เห็นเธอเลยอะ่ะไม่เห็นเหรอืึใช่ค่ะอ๋อนั่นคือกิฟต์ของพี่สาวลานี่เจ้าของอโกหก ทุกคนตรวจดูให้ละเอียดไม่นะมื่อำพูดบ,บางอย่างหรอหรอนี่คือสายใหม่ยอดนิยมที่สุดมันอร่อยสุดๆข้างหลังมีบางอย่างอยู่แน่ๆเรารู้รต้องทำ<น>ไง

sao lo à, Chờ trời đoạn. hả vô trong chạm đập tới em chèo bay rồi em theo được đã

โดบี้สลับที่กันฮะโอเคเฮ้ยเฮ้ยยอะเยเฮ้ยเฮ้ได้ง่ายไปเยอ้ ช่วงกุยเรื่องความปลอดภัยกับในอำเภอลาบาร์ดเด็กๆคนแปลกหน้าบางคนอาจเป็นคนไม่ดีดังนั้นอย่าเชื่อที่พวกเขาบอกอย่าก,กินอาหารที่พวกเขาให้และอย่าไปกับพวกเขาโปรดจ,จำให้ขึ้นใจเลย